วันนี้กูจะมาบอกวิธีการอ่านหนังสือที่ทำให้มึงอ่านเร็วขึ้น เรียนรู้เร็วขึ้นทำโจทย์ได้เร็วขึ้น 4-5 เท่านะเพราะฉะนั้นถ้ามึงเป็นคนที่บอกว่าอ่านเท่าไหร่ก็ลืมจำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไงดีครับพี่มึงฟังนะจ๊ะโอเคขอแนะนำตัวก่อนนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับกูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ พัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบIELTS ได้ 8 ไม่ใช่พวกเก่งอังกฤษด้วยวิชามารต่างๆคือว่าสมรรถทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งเลยว่าใครสนใจเรียนใน IELTS กูนะ add line มาเลย 990 ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ Line ID @phuphatutor ตอนนี้มีเลขม.ปลายแล้วนะ 290 ตัวบทเท่านั้นเด้อโอเค มาเริ่มกันเลยนะ นี่คือเดือนปฏิทินของมึงอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเดือน 8 เป็นเดือนที่อะไรก็แหละ แต่นี่คือปฏิทินโอเคเนาะหลายๆคนนะชอบมาถามน้องๆหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่ผมเนี่ยนะผมเนี่ยเรียนเลขจัดตารางเวลาอย่างนี้ ผมเนี่ยเรียนเลขตอนเช้า ตอนเย็นเนี่ยผมจะเรียนภาษาอังกฤษนะแล้วตอนดึกเนี่ยผมก็จะไปเรียนฟิสิกส์เนี่ยคือตารางเวลาการติวโจทย์ของผม แล้วผมก็จะวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยวันหนึ่งอ่ะ3วิชา มึงเป็นเหี้ยอะไรกูถามหน่อยฮะถ้ามึงทำอย่างเงี้ยมึงไม่มีทางที่จะเรียนเร็วกว่าคนที่ทำวิชาเดียวต่อวัน หรือหลาย ๆ วันต่อกัน ถ้ากูเริ่มติวนะยกตัวอย่างเช่นกูเหลืออีก 2 เดือนก่อนสอบ สิ่งที่กูทำคืออะไรรู้ไหมกูจะเรียนเลข เลข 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 4 วันต่อกัน ไม่ต้องไปแตะภาษาอังกฤษ ไม่ต้องไปแตะฟิสิกส์ไม่ต้องไปแตะที่อะไรนั้น เลขอย่างเดียว 4 วัน เสร็จแล้วค่อยฟิสิกส์ ฟิสิกส์ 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 เสร็จแล้วค่อยอะไร ค่อยภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ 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 แล้วค่อยวนอย่างเงี้ย4วิชา เอ้ย4วัน1วิชา4วัน1วิชาเรียนไปเรื่อยพี่ภูผาครับ วิธีนี้มันใช้ได้ผลจริงไหม กูจะบอกเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องใช้วิธีนี้ ถ้ามึงอยากเรียนเร็วขึ้น 4-5 เท่า อ่ะ ฟังนะจ๊ะ มึงดูเลยนะ มึงดู <coughs> นี่ ขอว่างก่อน ดูนะ โอเค นี่คือเวลา เวลาที่มึงใส่เข้าไปให้กับการเรียนนะ ยิ่งมึงใส่เวลาเยอะ มึงยิ่งเก่ง อันนี้คือความเก่งของมึง ความเข้าใจในเนื้อหา ความสามารถในการทำโจทย์นี่คือความเก่งของมึงนะกูยกตัวอย่างวิชาหนึ่งก่อน learning curve มันเป็นอย่างนี้ถูกไหมมึงน่าจะเคยเห็น curve นี้ แปลว่าอะไร ถ้ามึงใส่เวลาเข้าไปเยอะ ตอนแรกๆอ่ะ ช่วงแรกๆมึงจะเก่งเร็วมาก learning curve มันจะขึ้นเร็วมาก แล้วมึงค่อยๆช้าลง ช้าลง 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 ตอนสุดท้ายเนี่ย ถ้ามึงจะเรียกได้ว่าเก่ง 100% ทำสอบได้ 100% มึงต้องใช้เวลานานมากๆ กว่ามึงจะได้ 100% โอเคนะ โอเค คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอย่างนี้เว้ย พอมึงเรียนไปแล้วมึงจะลืม พอมึงเรียนไปแล้วมึงจะลืมนะถ้ามึงเรียนครั้งที่ 1 ยกตัวอย่างเช่น มึงเรียนครั้งแรก มึงใส่อ่ะกูตัวอย่างนะ มึงใส่เข้าไปเลย 100%มึงเรียน content 100%นะ คุณครูสอนมึง มึงจะลืม ฮึบ อย่างรวดเร็ว โอเคไหม พอมึงเรียนครั้งที่ 2 มึงกลับไปใส่ content เหมือนเดิมปุ๊บ มึงย้ำอีกทีนึงอ่ะ มึงจะลืมเหมือนกันแต่มึงจะลืมช้าลง เห็นไหมมึงเรียนครั้งที่ 3ปุ๊บ มึงขึ้นมาแล้ว อ่ะ มึงลืมเหมือนกันแต่มึงลืมช้าลงอีก เมื่อครั้งที่ 4ปุ๊บ มึงจะลืมช้าลงอีกเรื่อยๆ โอเคเนาะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 อ่ะ อันนี้กูตัวอย่างนะ บางทีถ้ามึงจะขึ้นถึงสุดมึงอาจจะต้องเรียนครั้งที่ 50 เรียนครั้งที่ 60 แต่นี่คือตัวอย่างของกู โอเคไหมโอเคนะ อ่ะ มึงฟัง มึงตั้งใจฟังให้ดี นะ หลายๆคนบอกพี่ภูผาครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอ่านวิชาเดียวต่อกันทุกวัน นะ แล้วเราก็ไปอ่านอีกวิชาหนึ่งอีกวิชาหนึ่งมันก็ใช้เวลานานเลยพี่ มันจะเกิดการย้ำได้ยังไงล่ะ ฮะ เพราะนั้นทำไมเราไม่จัดตารางเวลาเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้คือภาษาอังกฤษตอนเช้า แล้วก็ทำภาษาอังกฤษทุกวัน ติวโจทย์ที่เคยทำมาแล้วเนี่ยทุกวัน มึงดูนะ มึงดู การที่มึงอ่านวิชาเดียวต่อกัน 4 วัน ยกตัวอย่างเช่น ฟิสิกส์ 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 4 วัน คืออะไรรู้ไหม วันที่ 1 มันเหมือนมึงเจอโจทย์ตอนแรก นะวันที่ 1 เสร็จแล้วมึงลืม มึงมาย้ำวันที่ 2 แล้วมึงก็ลืม มึงมาย้ำวันที่ 3 แล้วมึงก็ย้ำวันที่ 4 มึงเห็นไหม มึงจะขึ้น learning curve มาได้สูงมากๆ แล้วมันทำให้มึงลืมยาก มึงต้องใช้เวลาอีกนานกว่ามึงจะลืม โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่ามึงเนี่ยอ่านครึ่งวัน มึงยังไม่ทันเข้าใจเลย แล้วมึงก็ move ไปภาษาอังกฤษ มึงก็ move ไปเลขนะ มึงอ่านฟิสิกส์มาครึ่งวัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับมึงคืออะไรรู้ไหมคืองี้ มึงอ่านปึ๊บ มึงลืม ปึ้ม แล้วมึงก็ไม่ได้ไปทวนอะไรมัน มึงก็จะลืมจนกระทั่งมึงโหเหี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดิน จนมึงแทบจะไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว แล้วมึงค่อยกลับมาอ่านใหม่ปึ๊บ แล้วสุดท้ายแล้วมันเหมือนเริ่มใหม่ มึงลืมทันทีเหมือนเดิม เฮิบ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 เห็นไหม แล้วมึงก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไรไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามึงอยากจะอ่านได้เร็วกว่าเพื่อน 4-5 เท่า นะ มึงก็ต้องอ่านวิชาเดียวให้มันแตกฉานไปก่อน 4 เนี่ย 4 วันเรียงไปเลย วันนี้กูทำฟิสิกส์ พรุ่งนี้กูทำฟิสิกส์ มะรืนกูทำฟิสิกส์ 4 วันต่อกันปุ๊บเออโอเค กูเข้าใจละ กู move อ่ะ แล้วพอมึงวนทุกวิชาเสร็จปุ๊บ มึงค่อยกลับมาฟิสิกส์ใหม่ ฮะ ถ้ามึงทำอย่างนี้มึงจะขึ้น learning curve เร็วมาก แล้วมึงก็จะลืมยากขึ้น โอเคไหมหลายคนบอกเฮ้ยพี่แม่งไม่ make sense มึงลองคิดดูนะ มึงเคยเล่นดนตรีไหมเล่นกีตาร์ ถ้ามึงฝึกเพลงอ่ะยกตัวอย่างมึงอยากเล่นเพลงอะไรก็ตามเพลงหนึ่ง มึงทำไง มึงก็ต้องฝึกให้มึงเล่นได้ ใช่ไหมถ้ามึงฝึกแล้วมึงเล่นได้แล้ว มึงก็จะเล่นได้ไปเรื่อยๆเลยเว้ย มึงแค่กลับมาตัวแป๊บเดียวมึงก็เล่นได้แล้ว ถูกไหมแต่ถ้ามึงแบบโอ้โหกูฝึกไป ยังไม่ทันเล่นได้เลยอ่ะกู move ไปอีกเพลงหนึ่งยังไม่ทันเล่นได้เลยกู move ไปอีกเพลงหนึ่งเมื่อไหร่มึงจะเล่นได้ ถูกไหมมึงต้องเล่นจนกระทั่งมึงเล่นได้ แล้วมึงค่อย move เล่นจนกระทั่งมึงเล่นได้แล้วมึงค่อย move ไปอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันการเรียนก็เหมือนกัน หลายคนแม่งไม่เข้าใจ มึงจะต้องอ่านให้มึงเข้าใจแตกฉานทุกอย่างก่อนแล้วมึงค่อย move อ่านให้มึงเข้าใจแตกฉานทุกอย่างก่อนแล้วมึงค่อย move นะจ๊ะเพราะนั้นคลิปนี้สำหรับพวกมึงทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะ ถ้ามึงจะได้อะไรจากคลิปนี้ คือมึงไปกลับไปจัดตารางเวลาใหม่ แทนที่มึงจะอ่านวันหนึ่งหลายวิชา มึงอ่านวันละวิชา แรก ๆ มึงต่อกันไปเลย 4 วัน เอาให้มึงแตกฉานแล้วมึงค่อย move ไปอีกวิชาหนึ่ง โอเคนะ โอเค ฟังแล้วเอาไปใช้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ใครอยากเรียนเลขม.ปลายกู 290 ต่อบทเท่านั้น ใครอยากเรียน IELTS กู 990 ต่อบทเท่านั้นนั้น990 ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ Line ID @phuphatutor ทักมาด้วย กดติดตามกูด้วย ไปละ ติดตามติดตามติดตามตาม See you.